เฮ้ยโอ้ยปวดฉี่เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ยเดี๋ยว มะม่วงหายไปไหน โอ้ยมะม่วงหายไปไหน เฮ้ยแต่ว่าปวดฉี่ฉันปวดฉี่ไม่ไหวละ ฉี่ก่อนก็แล้วกัน เฮ้ยฉี่เสร็จละโอ้ย เดี๋ยวโอ้ยคิวก็นอนอยู่โอ้ยนึกว่ามะม่วงไปนอนกับคิวเฮ้ย เดี๋ยวมะม่วงเอ้ย มะม่วงนอนมาอะไรตรงนี้เนี่ยมะม่วง กลับเข้าบ้านก่อนโอ้ยมะม่วงเอ้ยตายมะม่วงไปไปไปกลับเข้าบ้านแล้วมะม่วงไปเอาชุดจากไหนมาใส่เนี่ยโอ้ย โอ้ยตื่นมะม่วงตื่นได้แล้ว ตื่น อะไรเหรอคะพ่อไปเอาชุดจากไหนมาใส่เฮ้ยหนูไม่รู้ตอนแรกหนูยังใส่ชุดนอนของหนูอยู่เลยนะใครเอาชุดนี้มาใส่ให้หนูอ่ะ เฮ้ย มา ไม่เป็นไรเข้าไปนอนกับพ่อก่อนไป แล้วแม่อะพ่ออ๋อแม่หายนอนแม่เขาไปทำงาน แม่เขาอยู่กรุงเทพ ลูกไม่เกี่ยวนอนเถอะ บ้านหลังนี้ฉันไปเอาตัวเด็กผู้หญิงมาโอ้โห เมื่อกี้ตัวเด็กผู้หญิงเนี่ยเข้าไปได้ไงก็ไม่รู้เนี่ยฉันลากมาไว้ข้างนอกเนี่ย แต่ตอนฉันมาฉันเห็นเด็กผู้ชายนอนอยู่ในนี้นี่ฉันก็จะลากไป เด็กผู้ชายหลับอยู่ซะด้วย ดีนะตอนนี้ยังไม่เช้าใกล้เช้าแล้ว ตอนนี้ยังมืดอยู่เลย ต้องลากเด็กผู้ชายไปไว้ตรงไหนดีนะ ลากไว้หลังบ้านดีกว่าจะได้ไม่ต้องมีใครเห็น ฉันต้องรีบลาก ลากไปลากไปลากไปตรงนี้แหละไม่มีใครเห็น ฉันเนี่ยมันก็เป็นผี ฉันเป็นเพียงแค่ผีไง ฉันขึ้นไม่ได้ละ อยู่ตรงนี้นะหนุ่มน้อย หนุ่มน้อยคนนั้นหน้าตาหล่อจังเลยอ่ะ โอ้โหย แต่ยังไงแต่ฉันก็โตแล้วถ้าเกิดฉันยังเด็กอยู่ฉันเอาหนุ่มหลอกฉันเอาเด็กหลอกหลอกคนนั้นน่ะเป็นแฟนตั้งนานแล้ว โอ้ยผู้ชายคนนั้นก็หล่อเนี่ยเฮ้ย เด็กผู้หญิงตื่นแล้ว จริงสิ เดี๋ยวไหนดูสิ บ้านนี่ไม่เห็นจะสวยตรงไหนเลย ฉันชอบบ้านโทนดำๆบ้านเนี่ยคิดว่าสวยหรือไง ฉันอยากจุดไฟเผาให้ไหม้มากเลย บ้านไม่สวย หนุ่มหล่อคนนี้จริงๆก็หน้าตาหล่อนะเนี่ยทำยังไงดีให้ฉันได้เป็นแฟนกับเขา เฮ้ยแต่ยังไงเขาก็มีแฟนมีลูกมีหลานอะไรละ โอ๊ย ฉันยังหาแฟนไม่ได้สักคนก็ฉันเป็นเพียงแค่ผีฉันจะไปมีแฟนได้ไงล่ะ หน้าตาของฉัน มันน่าเกลียดน่ากลัวเหลือเกินเฮ้ย แต่ฉันก็ทำอะไรไม่ได้หรอก นอกจากจะฆ่าคนอะไรแล้วน่ะ เฮ้ย ฉันต้องเป็นผีบุกบ้านอยู่ตลอดเลยเหรอเนี่ย โอ้ยบ้านนี้ก็น่าเข้าอันเนี่ย แต่บ้านนี้อ่ะ ข้างใน ฉันจำได้ฉันเข้าไปแล้วแล้วมันมีพระ ฉันเข้าไม่ได้ ฉันกลัวพระ เพราะว่าฉันยังไงฉันก็เป็นผีไทยแหละ ผีไทยก็ต้องกลัวพระแหละ อยากเป็นผีฝรั่งจังเลย เข้าไปเอาคนออกข้างนอกบ้าน เนี่ย อยากเป็นผีฝรั่งอยากเป็นผีฝรั่งผีจีนก็คงดีแล้วว่าผีจีนจะหน้าตาสวยอย่างฉันหน้าตาน่าเกลียดมากเลยอ่ะ โหย จ้องอยู่ตลอดแบบนี้ดีกว่า จ้องหน้าจ้องอยู่ตรงนี้แหละ โอ้ยปวดฉี่แต่ไม่กล้าไปอ่ะโอ้ยปวดฉี่จังเลย เอ๊ะนั่นใครอยู่ตรงประตูน่ะเฮ้ยตรงหน้าต่างอ่ะ เฮ้ยผีฉันจะกล้าออกไปไหมเนี่ย พ่อช่วยด้วยผีหลอกอ่ะ ปวดฉี่ปวดฉี่ปวดฉี่อ่ะปวดฉี่ โอ้ยกินยาปลอบใจก่อนฉันไม่ค่อยสบาย นอนยังไงมันก็นอนไม่หลับสักทีอ่ะฉันมัวแต่นอนจ้องผีอยู่อ่ะ แต่ก็อย่าไปจ้องมากหรอกนอนดีกว่า ผ้าห่มก็ไม่ต้องห่ม เมื่อกี้เด็กผู้หญิงคนนั้นตื่นน่ะ จะตื่นทำไมนะตื่นมาก็ตกใจฉันอีกแล้วจะไปฟ้องพ่อและเด็กผู้หญิงคนนั้นจะไปฟ้องผู้ชายของฉันอีกไหมเนี่ย แอบชอบเขา แต่ฉันก็เป็นเพียงแค่วิญญาณแล้วนะ นี่แหละหน้าตาหล่อเหลา ฉันต้องเอาไปทำอะไรสักอย่างแล้ว เฮ้ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะเด็กน้อย ฉันอยากเอาไปอยู่ด้วยจังเลย เฮ้ย ฉันอยากเอาไปอยู่สองคนเลย เขาจะได้ไม่มีลูก ถ้าเกิดแฟนเข้ามาน่ะ ฉันก็จะฆ่า เขาจะได้สนใจฉันคนเดียว ไม่ต้องไปสนใจแฟนเก่าเขา มันต้องมีสักวันหนึ่งใช่ไหม ที่ฉันจะได้เป็นแฟนเขา เอาวาง เอาซ่อนไว้ที่ไหนดีนะ ซ่อนไว้ที่ไหนดีนะ โอ๊ย หยิกฉันทำไม กระโดดอะไรอีกเนี่ย โอ๊ย เจ็บ นี่ หยิกกลับคืน เจ็บไหมล่ะ เจ็บไหม หยิก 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 หยิกให้ก้นแดงไปเลย หยิก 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 ฉันจะเอาเด็กผู้ชายคนนี้ นี่ แกเตรียมตัวตายเนี่ยได้ไหมนะ เอ๊ะ ทำไม ตรงกางเกงมีคำเขียนว่าคิว เด็กผู้ชายคนนี้น่าจะชื่อว่าคิว เฮ้ย ทำไมชื่อเพราะอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย ฉันน่ะชื่อไอติม ฉันชื่อไม่ค่อยเพราะหรอกนะ ฉันก็ไม่ได้อยากชื่อไอติมด้วยสิ เฮ้ย ตายตายตาย ไม่เป็นไรหรอก เอ้ย คนยังไงคนเขาก็ไม่เห็นฉันหรอก ฉันเป็นแค่ดวงวิญญาณ อยู่ตรงนี้แหละ นอน ฉันจะทำให้แกนอนเอง อยู่ตรงนี้นี่แหละ ฉันจะได้สบายตา สบายใจสักที ฮ่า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 สะใจจริงๆเลยฉัน ฮ่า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 โคตรสะใจอ่ะโหยสะใจอ่ะฮ่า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 ถ้าเกิดฉันไม่หัวเราะน่ะ วันนี้ฉันนอนไม่หลับแน่เลยอ่ะ เอ๋ฉันก็เป็นผี ฉันจะไปนอนได้ไง เฮ้ย ตี 5แล้ว ตี 5แล้วฉันต้องวาร์ปเวลา ให้กลายเป็นเที่ยงคืนเหมือนเดิม ฉันไม่อยากให้มันเช้า เดี๋ยวมันเริ่มเช้าแล้วเอ้ยจะ6 โมงแล้วเนี่ย นี่แหละ กลับมาเป็นเที่ยงคืนเหมือนเดิมแล้ว ตอนแรกๆยังเป็นเที่ยงคืนอยู่เลย เฮ้ย ตอนนี้ก็ยังเป็นเที่ยงคืนอยู่เลยนะ ฉันปรับได้อยู่แล้วแหละ ฮ่าฮ่า ฮึฉันต้องไปหาเด็กให้เจอ แต่ต้องเป็นเด็กเล็กๆเท่านั้น เฮ้ย ใครนะที่เป็นเด็กเล็กๆเนี่ย โอ้โห ก็ยายเด็กผู้หญิงคนนั้นไงใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเธอหลับอยู่อะสิ เฮ้ย พี่หลอกพี่หลอก มานี่ไม่ต้องกรี๊ดที่พ่อแกได้ยิน ช่วยหนูด้วย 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 ชุดเธออะ ฉันขออนุญาตเปลี่ยนชุดเธอเลยกันนะ นี่เอาแมสปิดหน้าปิดตาจะได้หายใจไม่ออกงี้ล่ะฮ่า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 ฉันจะเอาพ่อของเธอมาเป็นแฟนให้ได้ล่ะ ฮ่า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  ไปอยู่กับพี่ชายเธอนั่นน่ะ นั่นคือพี่ชายเธอหรือน้องชายเธอก็พี่ชายน่ะสิ จะเป็นน้องชายได้ไง ฉันไม่มีน้องชายนะเฮ้ยพูดอะไรกับฉันเฮ้ยเฮ้ยจับไปตรงนี้เลยจะได้เอาไปขายให้เพื่อนเพื่อนฆ่ากันแล้วเฮ้ยเด็กผู้ชายคนนี้ชุดน่าจะไม่ดีเลยเปลี่ยนชุดให้ใหม่ดีกว่า เฮ้ย สีเอาเป็นสีดำเปลี่ยนชุดเลยเฮ้อนอนอยู่ตรงนั้นนั่นแหละชุดสวยนะเนี่ยเหมาะมากเลยฉันชอบสีดำแต่ชุดฉันก็เป็นสีขาวนะงั้นฉันขอเปลี่ยนชุดเป็นสีดำก็แล้วกัน ฟืบเปลี่ยนเป็นสีดำเรียบร้อยแล้วฉันจะทำยังไงให้หน้าตาฉันน่ะดูสวยขึ้นล่ะนะอ๋องั้นฉันต้องแต่งหน้าใหม่และ นี่ไงแม่เธออะหน้าตาสวยกว่านี้ไหมสวยกว่านี้เฮ้ยสวยกว่าฉันอีกใช่ไหมใช่ อุ้ยอย่างนี้ฉันต้องปรับสวยใหม่ ตอนนี้ฉันสวยกว่าแม่เธอยัง ไป อะไรมันก็ยังยังยังอีกเนี่ยเฮ้ยงั้นฉันต้องเปลี่ยนใหม่ นี่แหละคราวนี้สวยหรือยังจ๊ะฉันทาแป้งให้สวยเรียบร้อยแล้วนะ ถ้ายังไม่สวยอีกฉันจะไปทำยังไงได้ล่ะ ฉันมีอุปกรณ์แต่งหน้าแค่นี้นะ สวยแล้วเย้นี่แหละ ฉันก็จะได้ ฉันก็ไม่ได้ฉันก็จะได้เป็นคนสวยที่สุดในโลกแล้วใช่ไหมฮะ ฉันว่าฉันน่ะฉันสวยจริงๆอ่ะแก เฮ้ย กระจกอะไรฉันก็ไม่มีแต่ฉันดูเหมือนคนขึ้นเยอะเลยจริงๆฉันนี่แหละเป็นผีเฮ้ย ฉันจะรอแฟนมาดูสิจะมาตอนไหนถ้าเกิดมาน่ะฉันจะฆ่าให้ตายเลย เฮ้ยวันนี้ทำงานเหนื่อยมากเลยต้องกลับมาตอนตีหนึ่งเนี่ย นั่นไงใช่แฟนหรือเปล่าน่ะหรือคนรับใช้ สวัสดีค่ะ อะไรล่ะคะ คุณใช่แฟนของคนบ้านนี้ไหมคะใช่แล้วค่ะ ฉันไม่ใช่คนรับใช้นะคะ คุณคะทำไมคุณดูหน้าขาวจังเลยคะเป็นผีปะเนี่ย อ๋อฉันไม่ใช่ผีค่ะ ฉันคือผี อ่ะเธอคือผีเหรอใช่แล้วค่ะฉันก็จะมาฆ่าเธอไงคะ ฉันคนผู้ชายคนนั้นน่ะคือแฟนฉัน ไม่นะนั่นมันแฟนฉันต่างหากแฟนฉันเฮ้ย สู้กันไปเลยจ้าเฮ้ยบอกแล้วว่าแฟนฉันนี่แน่ เออโอ๊ย เจ็บมือ เอ๊ะตอนนี้อ่ะ หมายถึงว่า ฉันจำได้ในบัตรของฉันน่ะมันอ่านว่ามันใช้ได้พลังของฉันน่ะมันใช้ได้แค่5 ครั้งเท่านั้นตอนนี้พลังของฉันเริ่มหมดแล้วฉันว่าฉันน่าจะไม่ได้มาเป็นคนสวยอีกแล้วใช่ไหม เพราะว่าเขาว่า ฉันน่าจะเป็นคนสวยได้แค่ ฉันจะเป็นคนสวย ได้แค่ 7-8 นาทีเท่านั้นแล้วฉันก็จะหายสวยตอนนี้ฉันก็หายสวยแล้วนะสิ <laughs> แล้วเขาจะมีแฟนยังอ่ะตอนนี้หน้าฉันเริ่มจะกลับมาเป็นผีแล้ว <sighs> ฉันได้มาเป็นผีแล้วใช่ไหมเนี่ย พลังชีวิตของฉัน เหลือไม่เยอะไม่มากแล้ว คุณคือใครคุณคือผีใช่ไหม แบบนี้คือใช่ใช่ไหมคุณคือผีใช่ไหม แล้วคุณทำลูกผมหายใช่ไหม เราไม่คนไม่ได้เรื่องเลย แล้วลูกผมล่ะ ฮะ ลูกคุณ หายไปแล้วฉันทำลูกคุณหาย เพราะว่าในใบของฉันน่ะเขาเขียนว่า ลูกของฉันน่ะจะฆ่าคนได้เพียงแค่ ฉันจะฆ่าคนได้เพียงแค่14 นาทีเท่านั้นนะคะฉันทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะโหดูโอ้โห แต่ว่าทำไมคุณถึงต้อง ทำลูกผมแบบนี้ ลูกคุณไม่ได้ตายค่ะแต่ว่าแฟนคุณตายไปแล้วค่ะขอโทษด้วยนะคะแล้วคุณเป็นอะไรถึงจะมาฆ่าแฟนฉันน่ะแฟนฉันยังไม่ได้ผิดอะไรเลยนะคะ พูดมาเถอะก็ฉันเห็นคุณหน้าตาหล่อเหลาดีฉันอยากให้คุณมาเป็นสามีของฉันนะคะแต่ว่าฉันน่ะหมั่นไส้แฟนของคุณฉันก็เลยยิงฉันก็เลยฆ่าเขาตายไปแล้วค่ะคุณแบบนี้มันไม่ถูกแล้วนะคุณฉันขอโทษนะคะโอเค ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันต้องให้เธอไปพบ คุณตำรวจที่โรงพักก่อนนะเธอต้องไปอธิบายให้เขาฟังนะอยากรู้จังเลยว่าเขา จะ และว่าเธอจะโดนจับหรือเปล่าอ่ะโอเคโอเค เดี๋ยวฉันพาไปนะโอเคค่ะ เฮ้ยได้จับมือผู้ชายหล่อๆน่ากินคุณจะกินอะไรนะจะกินผมเหรอเปล่าค่ะ ฉันไม่ได้จะกินคุณค่ะ แล้วไป เอ้ามีเรื่องอะไรอีกล่ะ ผีเข้าบ้านเหรอ อ๋อก็ใช่แล้วครับ ผีเข้าบ้าน คุณตำรวจครับ ลองมาอธิบายกับสาวคนนี้ดูครับ สาวคนนี้ชอบฆ่าคนมากเลย โอเคได้ครับ สาวคนนี้เป็นผีนะครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมกลับก่อนนะครับ โอเค โอเค กลับเลย คุณเป็นอะไรทำไมคุณถึงต้องฆ่าคนด้วยล่ะครับ ตอนคุณยังมีชีวิตอยู่คุณทำยังไง แล้วเดี๋ยวเล่าให้ผมฟังหน่อยแล้วคุณชื่ออะไร ไอติมค่ะ โอเค ตอนคุณยังเป็นคนอยู่เล่าให้ผมฟังหน่อยครับ ตอนนั้นที่ฉันยังไม่ตาย ฉันทำงานอยู่ที่แก๊งยากูซ่า ฉันนั้นเป็นคนที่ใจร้าย จิตใจของฉันดำมากๆ วันนั้นฉันเผลอฆ่า ยายากุซ่าคนหนึ่ง แล้วฉันก็ฆ่าเกือบหมดแต่ไม่หมด แต่ว่า ตอนนั้นฉันถูกตำรวจจับไป ฉันก็ได้เข้าคุกไป แต่ว่าฉันได้เข้าคุกที่สถานีตำรวจไม่ใช่ป้อมตำรวจแล้ว ตอนนั้นฉันเสียใจมากๆ ฉันเลยร้องไห้ออกมา น้ำตาไหลเต็มไปหมดเลย ฉันเสียใจแบบสุดๆ ฉันว่าทำไมชีวิตของฉันถึงเป็นแบบนี้ ที่ฉันฆ่ายากุซ่าในแก๊งของฉันน่ะหรอ ก็เพราะว่าฉันโกรธมากๆ พวกเขาชอบแกล้งฉัน ฉันก็ถึงกับฆ่า เอาปืนมายิง แล้วนี่มันใช่เรื่องฆ่าอะไรเนี่ย มันใช่เรื่องอะไรไหมเนี่ย เฮ้ย ฉันอยากโทษตัวเองจริงๆ คุณครับ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับเรื่องเด็กล่ะครับ ฉันไม่ได้ทำอะไรเด็กค่ะ ก่อนตาย ฉันชอบฆ่าคนมากๆค่ะ แล้วพอเวลาคุณตำรวจอย่างคุณนะคะ เขาก็แบบพอเขาเอาข้าวมาให้ฉันก็ไม่กิน เพราะว่าฉันอยากตายจริงๆ ฉันอยากฆ่าตัวเองมากเลย ฉันก็เลยตาย เสียชีวิตชอบฆ่าคนไงค่ะ อ๋อ เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง ใช่แล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจะเป็นเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย